เอาคุณผู้ชมครับไปต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยน่าจะได้พอเห็นข้อมูลกันบ้าง เรื่องของการปรับภูมิทัศน์นะครับในพื้นที่ทำเนียบรัฐบาล ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยในการปรับภูมิทัศน์ไม่ใช่เรื่องของการตกแต่งให้เกิดความสวยงามอย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับมีการเตรียมที่จะพิจารณาดำเนินการ เพื่อที่จะเพิ่มความสูงของรั้วทำเนียบนะครับจากเดิมเนี่ยทำสูงสองเมตรฮะเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นไปเป็นสี่เมตรครับ นี่มีรายงานข่าวออกมาเมื่อวานนี้ครับเจ้าหน้าที่จากกรมโยธาธิการและผังเมือง แล้วก็เจ้าหน้าที่ของทำเนียบรัฐบาลนะครับไปศึกษาการปรับภูมิทัศน์รั้วทำเนียบรัฐบาล หลังจากที่ท่านนายกเนี่ยนะครับมีคำสั่งให้ปรับภูมิทัศน์ภายในทำเนียบรัฐบาล และล่าสุดมีคำสั่งให้ฝ่ายสถานที่ดำเนินการปรับภูมิทัศน์รั้วรอบทำเนียบรัฐบาลทั้งหมดครับให้สูงขึ้นจากเดิมสองเมตรเนี่ยเพิ่มไปอีกเท่าตัวครับเพิ่มไปอีกสองเมตรก็จะเท่ากับว่าเป็นสี่เมตรครับ โดยเนื่องจากว่าที่ผ่านมาได้มีการปรับพื้นผิวถนนหลายครั้งจนทำให้พื้นถนนทั้งในทำเนียบรัฐบาลและด้านนอกทำเนียบรัฐบาลเนี่ยสูงขึ้นครับ ขณะเดียวกันพื้นสูงขึ้น รั้วกลายเป็นว่าต่ำลงเตี้ยลง ประกอบกับกลุ่มผู้ชุมนุมทั้งการชุมนุมทางการเมืองทั้งจากผู้ที่เดือดร้อนมาปักหลักชุมนุมประท้วงกันประชิดรั้วทำเนียบรัฐบาลอยู่เป็นประจำนะครับนี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปทีนี้การสำรวจเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะไปศึกษาความสูง แบบรั้วของ ยู เอ็น ประจำประเทศไทยครับ องค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทยซึ่งการปรับก็จะต้องมีการคำนึงถึงสถาปัตยกรรมอาคารต่างๆภายในทำเนียบด้วยนะครับแล้วก็ต้องแจ้งกรมศิลปากรด้วยเพื่อขออนุญาตในการปรับปรุง นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วก็มีรายงานข่าวออกมาเดี๋ยววันนี้เชื่อว่าคงจะมีคนไปถามกันเยอะว่าตกลงแล้วเรื่องของการขยับความสูงของรั้วขึ้นไปเนี่ยปรับภูมิทัศน์หรือป้องกันอะไรหรือเปล่า